เฮ้ยโอ๊ตทำอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ
มันดังแป๊กวะ
เสียงมาแตกไง แตกลายแม่งวายแม่งไม่เย็น
คือน้ำแข็งยังไม่ได้ใส่เลยแช่
ไอ้ป้ายส้นตีนที่ไม่เปิดไว้
เฮ้ยไม่ลอง อ่าโอเคไว้ใจได้
เฮ้ยอย่าลงอย่าลง
เออเออโอเค สุดท้ายคาน ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด Action เอามาเอามาเอามาสาม สองหนึ่ง Action
เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการเปิดไวน์นะฮะเมื่อกี้หมดไปแล้วหนึ่งขวด หนึ่งขวดนี้นะฮะขวดแรกเราไม่มีวิธีเปิดให้ดูเดี๋ยวมาดูขวดที่สองกันเราจะเริ่มต้นจากแรกๆเลย
ครับผม โอ้โห
เว้ย
เฮ้ย โอเคโอเค
อ่ะโอเคไม่เป็นไร ตัวนี้เครื่องมือเปิดเรายังคงเดิมครับก็คือ น็อต
อ่าฮ่า
ปัจแจ
โอ้โห
แต่ว่าเรามีอุปกรณ์เสริมคือ <laughs> บล็อกบล็อกบล็อกแม่งไม่เหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นช่างกล้า
เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันใหม่ มามา
ไหลไปเลยนะครับไหลไปเลยไหลไปเลยไหลไปเลย
มันมันทำเหมือนไวน์แบบว่าขวดละประมาณ สองแสน แปดหมื่นบาท
นะครับ
คือจริงๆซื้ออยู่โรงเกลือนะ
อันนี้คุณฉีกฉีกฝาก่อนเลยนะครับ
ฉีกครับฉีกแล้วอ๋อลืมบอกว่าของถูกกฎหมายนะครับมีสแตมป์นะฮะถูกกฎหมายนะครับ
<laughs> สมกรชอบ โอเค
โอเคหนึ่งสองสอง
ไม่ใช่
เริ่มต้นด้วย
เดี๋ยวคุณโอ๊ตอธิบายนิดนึงฮะว่าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะฮะ
มีน็อตโอ้ มีน็อตเกลียวปล่อยครับน็อตเกลียวปล่อยหนึ่งตัว
อ่าน็อตเกลียวปล่อย
เกลียวปล่อยหนึ่งตัวแล้วก็น็อตตัวใหญ่หนึ่งตัวนะฮะเกลียวปล่อยเหมือนกัน
น็อตตัวใหญ่นะครับ
อ่ะไอ้เหี้ยไขควงอ๋อตรงนี้
ไขควงไขควงไขควง
ไขควงครับไขควง เราจะเริ่มต้นด้วยกัน หมุนน็อตก่อน
โอ้โห
คือถ้าไม่เทพทำไม่ได้ผมบอกเลย
สุดยอดครับ
คือจริงๆผมน่าคิดว่าน่าจะมีซาวนะแบบว่าคุณชาคิดครับอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับนี่ครับมาแล้ว
ไวน์ขวดนี้
โอ
เดินทางมาไกล้จาก
อันนี้อันนี้จุกเหมือนกับขวดเดิมไหมครับ
เอ่อคล้ายกันครับคล้ายกัน
โอเค อันนี้ก็เรื่องนำร่องใช่ไหมครับคุณโอ๊คครับ
นำร่องครับนำร่อง คือเราจะกดแรงไม่ได้เพราะว่าถ้ากดแรงจุกแม่งมันลงไปใต้
น็อตคุณตัวใหญ่มากนะครับ
คือ เคยเคยเคยลองละ จุกแม่งลงไปด้านใต้เทไปทีต้องเทเบาๆ
เอ่อมันจะได้รสชาติของอ่าฝาจุกก๊อกที่
ถูกต้องครับ ที่หอมหวนมากมีแต่เศษ
โอ้โห
อ่ะ
อ่ากินไปถือน้ำลายไปนะครับ
ตอนแรกครั้งแรกเราใช้ตัวเนี้ย ประแจขันซึ่งเหนื่อยมากบอกเลย รอบนี้ลืมคิดว่าเครื่องมือเต็มเลย
อ่า มีการมีการ มีการพัฒนาแล้วมีการพัฒนาแล้ว
ลืมคิด คือตอนแรกใช้แต่ความอยากสมองไม่ใช้ฮะ
อ่า โอ้โห
ไปกูแล้ว แอปพลิเคชันเยอะมาก
โอ้โห โอ้โห
มันไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย
ยังไปได้อีกครับยังไปได้อีก
ผมได้ไปต่อใช่ไหม
ผมได้คุณได้ไปต่อครับคุณได้ไปต่อครับ
โอเคขอขั้นเวลาว่า
โอ้โหคุณนนท์
เอ่อถ้าคิดว่าเปิดคนนี้ออกกดดอกจันสี่แปดแปดทุย
<laughs> ทุย โอ้โห
เฮ้ยผมว่าพอแล้ว เรามาสาธิตการเปิดแบบ
โอ้โห
ง่ายๆ
นี่ครับ ยังใช้เครื่องมือตัวเดิม
เครื่องมือตัวเดิมครับ เราไม่ทำอะไรมากครับ อ้าว
ลูดเข้าไปลูดเข้าไปอ่า
เราแค่งัดไปเรื่อย
เออ เป็นไงฮะรู้สึกว่าถึงความหนักหน่วงในการงัดไหมครับ
หนักครับมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ
เพราะว่าแอลกอฮอล์ที่คุณดื่มไปหรือว่า
มันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแอลกอฮอล์มันเริ่มเยอะ
โอเคเมาไม่ขับนะครับน้อง
จอดอย่างเดียวครับแท็กซี่ครับ
ๆครับ อืด
เฮ้ยขวดนี้แม่งแน่นว่ะ
คนนี้แน่นใช่ไหมครับ
ขวดนี้แน่นมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวขอดูยี่ห้อหน่อยฮะ โอเค
มันของอะไรวะเนี่ยตัวนี้ Cabernet Sauvignon อะไรอ่ะ
อ่าประเทศสารขันครับ
ถุย อ๋อ ประเทศชัยนาทครับ
อ๋อ
ถุย
มานี่อันนี้มาจากทวีปยุโรปใช่ไหมฮะ
ประเทศชัยนาทครับประเทศชัยนาทเดี๋ยวนะ
อ่าฮะโอ้
เอาอะไรลองเอ้ยนี่ไงผ้านี่ลองมือ
อ่ามีผ้ามีผ้า มีผ้ารองมือมีผ้ารองมือแล้วเราก็กินผ้าคีริ้วนั้นไป
แดกเศษผ้าไปก่อนฮะเพื่อเพื่อความอร่อย
โอ้โห option คุณเยอะมากครับ
คือผ้าแม่งสะอาดมากครับ
เออผ้าลืมเช็ดรถเมื่อกี้เลย
ถูก
แต่เราก็ไม่แคร์ ฮึบ
ใกล้ความจริงเข้ามาประมาณสองมิลลิเมตร
อ่างั้นแสดงว่าเดี๋ยวใกล้ได้แล้วครับ
กล้องครับมาดูใกล้ครับดูปากกระชายครั้งนะคะ
ครับ โอเค
เข้ามาใกล้นะคะ
ครับ
เราแค่งัดครับใจเย็นงัดแบบใจเย็นครับอ่าดูดูดูความเปลี่ยนแปลงมันจะขึ้นมาที
เหมือนเปิด เหมือนเปิดปลากระป๋องเลยใช่ไหมครับ
มันจะขึ้นมาทีละนิดทีละนิด
โอ้โห
คือตอนแรกนั่งนั่ง
ขออนุญาตขออนุญาตซูมเข้าไปดูใกล้
ตอนแรกนั่งคิดกันแล้วว่า จะหาวิธีเปิดได้ยังไงเหมือนหมาแดกปลากระป๋องอ่ะ
ๆอ่า อ่าเอาไวน์มาครับพอดีย้ายบ้านมาไม่มี
ไม่มีที่เปิด
ไม่มีที่เปิดครับไอ้ครั้นจะคุดถ่วบเอ่อทุบขวดให้ปากแตกมันก็จะดูเป็นอันตรายต่อสุขภาพปาก
เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว
โอ้โอ้ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
เริ่มเยอะแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้โหอีกนิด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 
นะผมว่าตอนนี้มันเริ่ม จะใช้มือ ได้แล้ว ไหม น่าจะนะ
เดี๋ยวลองดูสิครับระหว่างมือกับ ขวดไวน์ไหนมันจะ
อะไรแข็งกัน ไม่เหมือนขวดแรกเลยประมาณนี้ไม่ได้ ขออีกรอบ
ต้องเพิ่มขออีกนิดนึง
ขออีกรอบขออีกรอบ
ขออีกรอบขออีกรอบ อันนี้ ฟิลิปนะครับ นี่ถ้าซื้อนี่นี่ถ้าดื่ม Black Label กับโซดาผมว่าจบไปแล้วนะครับ
ถูกต้องครับ คือจริงๆมันมีพลังงานบางอย่าง คือเจียนสัมผัสได้อะ
สัมผัสได้เยอะเลยครับ
แต่รับรองว่าริวไม่ยุ่งแน่นอน
อือฮึ เอาละครับเอาละครับมาแล้วครับ
ฟังเสียงอีกครั้งนะครับ
โอเค
ฟังเสียงอีกครั้งนะฮะ
โอ้โห ในที่สุดวันนี้ต้องดมกลิ่นมีน็อตเหมือนเดิมครับน็อตตัวเดิม
โอ้โห ในที่สุดวันนี้ต้องดมกลิ่นมีน็อตเหมือนเดิมครับน็อตตัวเดิม กลิ่นน็อตนี่เหี้ยมาก กลิ่นน็อตนี่เหี้ยมาก
มาก กินตอนนี้เยี่ยมมาก แล้ว ลองมาดูว่าไวน์ขวดนี้จะใช้เวลากี่นาทีหมด
โอเคงั้นขอบ
แป๊บหนึ่ง
ขอบพระคุณมากครับคุณโอ๊ตครับสำหรับวันนี้โอ้สำหรับแนะนำนะน้องให้เปิดไวน์นะครับด้วยถูกวิธีที่ถูกต้อง
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เมาไม่ขับนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ต้องอย่าลืมครับผมสวัสดีครับไหนวะเนี่ย
สวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยคลิปกู โอ้โหพี่
เออโอ๊ตมึงกดกูเนี่ย กูเอา
โอ้
คิด ขำๆ
เล่นมาอย่างนี้ เอาตรงๆนะ
อือฮึ
กูแม่งชินแล้วล่ะ โดนเล่นทุกคนเลย เย็ดสวยแล้วกู
ไม่โกรธกันนะ
ไม่โกรธพี่แต่อาฆาตอ่ะ โอ้ยเหี้ย จะลงอย่างนี้